สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูการตัดฝรั่งขายนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับฝรั่งในต้นนี้ก็อายุสามปีกว่าๆนะครับสามปีกว่าๆก็ห่อไปเยอะนะครับ ก็เลือกตัดลูกฝรั่งนะครับ ลูกที่ เราห่อก่อนนะครับ แล้วก็ต้องดูสีผิวของลูกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตัดได้พร้อมกันหมดทุกลูกนะครับ ก็ต้องแกะห่อดูด้วยนะครับ ว่าสีผิวลูกที่เราจะตัดเนี่ยได้หรือยังนะครับ ก็ดูจากสีผิวนะครับ ถ้ามันไม่ติดเขียวนั่นก็คือเอาเลยนะครับ ก็สามารถตัดไปขายได้นะครับ สำหรับต้นพวกนี้เป็นต้นที่ปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อนก็เป็นต้นทดลองนะครับ ก็ห่อไปเยอะทุกต้นเลยนะครับ ตอนนี้กิ่งก้านนี่รับสภาพแทบไม่ได้นะครับ เพราะมันมันหนักมาก พอลูกโตขึ้นมันก็ ดึงกิ่งดึงก้านดึงลำต้นนะครับ จนโค้งงอไปหมดนะครับ บางกิ่งถึงกับฉีกหักนะครับ แบบนี้ไม่ต้องตัดออกนะครับ ปล่อยไว้เลย เพราะว่าน้ำเลี้ยงมันยังสามารถลงไปเลี้ยงลูกได้นะครับ ก็ปล่อยไว้เลย ดูสภาพลำต้นนะครับ คือพอมันรับน้ำหนักไม่ได้ มันก็เริ่มฉีกนะครับ แล้วก็หักนะครับ เห็นไหมครับ ก็ฉีกแล้วก็หัก เพราะว่าแต่ละกิ่งแต่ละก้านนี่เราเอาลูกเยอะมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันหักไปก็ปล่อยมันไว้นะครับ ขอแค่มันไม่ขาดนะครับ น้ำเลี้ยงก็ยังส่งไปเลี้ยงลูกได้ โดยเราสังเกตได้ดูที่ใบนะครับ ดูที่ใบ มันยังเขียวอยู่ เขียวสดอยู่แบบนี้ก็แสดงว่าน้ำเลี้ยงยังสามารถลงไปเลี้ยงลูกได้นะครับ ดูนะครับ ต้นนี้อายุปีกว่าๆนะครับ เกือบสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าต้นไม่โตนะครับ เพราะว่า ต้นนี้เราไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าพอช่วงที่เราจะเก็บผลผลิตเนี่ย เราก็เพิ่งมาบำรุงทีหลัง จะเห็นนะว่าต้นที่เราปลูก เนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหว มันก็จะเริ่มกิ่งเนี่ย โยกไปด้านซ้ายด้านขวาตามแรงน้ำหนักที่ลูกเราห่อไว้นะครับสำหรับกิ่งที่มันโยกแบบนี้นะครับ สำคัญที่สุดก็คือต้องหาหลักมาปักไว้แล้วก็มัดโยงเชือกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันฉีกหรือว่ามันหักเกิดความเสียหายกับต้นฝรั่งของเราได้ อย่างแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ผูกไว้เนี่ยยังไม่เพียงพอ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยกิ่งนี้มีโอกาสหักไปแล้วนะครับ ก็ต้องปักหลักไว้อีกนะครับ แล้วก็ดึงเชือกไว้นะครับ เพราะต้นมันรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ฝรั่งของเราอายุสิบเดือนนะครับ อายุสิบเดือนเต็มเนี่ย เราก็เริ่มทยอยตัดขายนะครับ ได้ทุกวันแล้วนะครับ ได้ทุกวันเลย เก็บผลผลิตขายได้ทุกวันเลย เฉลี่ยก็ประมาณวันละสิบกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถึงยี่สิบกิโล ก็ขึ้นอยู่กับออเดอร์ที่เราจัดส่งออกไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกตลาดค้าส่งนะครับ แต่ทำออกตลาดค้าปลีกไปก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงร้อยโลเนี่ย เราก็ยังไม่ออกตลาดค้าส่ง ตอนนี้ก็ขายปลีกไปก่อนนะครับ ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ หลังจากตัดขายก็มี การสั่งเข้ามาทุกวันทุกวันนะครับก็ได้ประมาณวันละ สิบถึงยี่สิบ กิโลนะครับประมาณนั้นนะครับถ้าตัดเยอะกว่านั้นได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าลูกและก็สีผิวผิวฝรั่งเนี่ยรสชาติเนี่ยก็ยัง ไม่ได้นะครับก็ต้องรอนะครับ ก็เลือกตัดขายประมาณวันละสิบกว่ากิโลยี่สิบกิโลนะครับเฉลี่ยประมาณนั้นต่อวันนะครับ เราเริ่มตัดตั้งแต่ช่วง ฝรั่งอายุแปดเดือนครึ่งนะครับประมาณนั้นเนี่ยเราเริ่มตัดขายเราเริ่มตัดขายเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ขยับมาเป็นสามวันต่อครั้งสามวันต่อครั้งแล้วก็ล่นลงมาเป็นสองวันต่อครั้งในตอนนี้นะครับอายุสิบเดือนนี่คือเราตัดวันละครั้งเลยตัดทุกวันนะครับตัดทุกวัน ตามเป้าหมายนะครับตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือให้ได้วันละห้าสิบกิโลขึ้นไปถึงร้อยโลนะครับ ห้าสิบกิโลขึ้นไปถึงร้อยโลนะครับหลังจากที่เราปลูกผ่านไปไม่รู้ว่าจะ อายุเนี่ยต้นฝรั่งเนี่ยจะถึง ช่วงกี่เดือนนะครับอาจจะเป็นหนึ่งปีหนึ่งปีกว่าๆนะครับที่จะทำแบบนั้นได้นะครับตอนนี้อายุแค่สิบเดือนยังไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ส่วนการห่อนะครับเมื่อกี้เนี่ยช่วงที่ฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องหลายวันทำให้ดอกนี่ร่วงเลยนะครับเพราะว่าฝนไม่หยุดนะครับแล้วก็ดินมันก็บวมน้ำนะครับมัน อุ้มน้ำไว้เยอะพอสมควรทำให้ต้นฝรั่งก็เกิดมีปัญหาต้นตายตายเยอะพอสมควรนะครับที่เห็นเหลืองๆคือมันมีโอกาสนะครับที่จะตายถ้าหากว่าผมรักษาไม่ได้ก็มีโอกาสตายนะครับตอนนี้ก็ต้องปล่อยดูก่อนส่วนดอกก็อย่างที่บอกนะครับหลุดร่วงไปไม่สามารถที่จะห่อแบบต่อเนื่องได้นะครับถ้าหากว่าเราห่อได้ต่อเนื่องนะครับผลผลิตที่ได้ก็จะได้ตัดขายทุกวันนะครับอาจจะมีการพักช่วงตัดขายอยู่ประมาณสัก สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ได้นะครับ กว่าจะห่อรอบใหม่ได้นะครับห่อรอบใหม่คิดว่ารอบนี้น่าจะถึงหมื่นห่อได้นะครับหมื่นห่อก็น่าจะประมาณสองตันกว่าๆนะครับประมาณนั้นนะครับหมื่นห่อนะครับ ก็คงจะได้ประมาณ สองตันกว่าๆในรอบต่อไปนะครับสำหรับการห่อเพราะว่า ฝรั่งรอบนี้เราสามารถเอาได้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ กิ่งก้านนี่ก็สมบูรณ์นะครับกิ่งก้านนี่ก็สมบูรณ์ เพราะที่กิ่งที่เราเอาไว้เนี่ยคือต้องเป็นกิ่งที่อวบๆมันจะทำให้ได้ลูกที่ใหญ่ๆออกมานะครับแต่ถ้าหากเป็นกิ่งเล็กๆเราจะไม่เก็บไว้เลยเพราะว่าจะได้ลูกไม่โตเท่าที่ควรนะครับ นี่ครับดอกออกมาเยอะเลยเราก็จะทำการตัดนะครับอีกสักครู่เราก็จะเดินตัดละนะครับตัดบริเวณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เก็บขายกันเรื่อยๆนะครับ เฉลี่ยวันละ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ นี่ครับสำหรับลูกฝรั่งที่เรา ตัดมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ ถ้าหากตัดในช่วงอายุ แปด เดือน เก้า เดือนเนี่ยลูกก็จะยังไม่โตเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกเล็ก ถ้าลูกเล็กเนี่ยหกลูกต่อกิโลกรัมนะครับ แต่ถ้าลูกขนาดนี้เนี่ย สามลูกก็หนึ่งกิโลกว่าๆแล้วนะครับสามลูกก็กิโลกว่าๆแล้วนะครับ ขนาดนี้นะครับ ก็พอเหมาะนะครับ ถ้าหากโตกว่านี้มันจะขายยากนะครับ ขายยากถ้าโตกว่านี้ก็ไม่อยากให้โตมากนะครับ การเลือก ขนาดลูกแล้วก็การเร่งให้ลูกโตเนี่ยก็มีวิธีนะครับ แต่เราจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าถ้าหากลูกโตมากๆ คนที่ซื้อก็เอ๊ะซื้อราคาเดียวกัน แต่ทำไมได้แค่สองลูกต่อกิโลกรัมนี่ก็ไม่อยากได้นะครับ ไม่อยากซื้อต้องซื้อประมาณ สามสี่ ลูกต่อกิโลกรัม ถ้าเป็นประมาณนี้ก็ประมาณ สี่ ลูกต่อกิโลกรัมนะครับ ก็กำลังพอเหมาะนะครับ แบบนี้นี่ สี่ลูกต่อกิโลกรัม ผิวนี่สวยนะครับกำลังออกมาดีเลยนะครับ โอเคครับ ไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับการปลูกฝรั่งนะครับสำหรับการปลูกฝรั่ง ไว้พูดคุยในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ